สวัสดีค่ะ วันนี้ที่ร้านเทนเจริญยนต์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้ารุ่น L5018 นะคะ คันนี้มีอุปกรณ์หน้าหลังให้ 2 ชิ้นนะคะ ใบมีดดันดิน่าและโรตารี่จอบหมุนตาช้างให้นะคะ รถจดทะเบียนปี 59 นะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้สภาพเดิมไม่มีรอยเปิดแกะเครื่องยนต์นะคะ ชั่วโมงการใช้งานน้อยมากค่ะ คันนี้อยู่ที่ 542 ชั่วโมงนะคะ รถสวยค่ะ สภาพเดิมนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ มีอุปกรณ์หน้าหลังให้ 2 ชิ้นนะคะ ราคาบอกไว้ที่ 500,000 บาทนะคะ สนใจโทรติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 086-063-1832 นะคะ หรือเบอร์ 084-557-5695 นะคะ 500,000 บาทราคายังคุยกันได้นะคะ สนใจโทรติดต่อมาได้เลยนะคะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สนใจมาดูรถมาขับดูได้เลยนะคะที่ร้าน เดี๋ยวมาชมดูด้านหลังกันนะคะ ยางคู่ตัวนะคะคันนี้ สภาพยางดีนะคะ ด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยเปิดแกะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องและดูระบบการใช้งานของไฮดรอลิกนะคะ ค่ะ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยนะคะสำหรับลูกค้าทางไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูรถสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกจุดเลยนะคะ